สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับขอบคุณครับ ตอนที่ 1521 ผนึกถูกยกขึ้น จี้หัวซึ่งยังคงยืนอยู่หน้าวังอสูรอดไม่ได้ที่จะยิ้ม จางลั่วเฉินโง่มาก แม้ว่ากระถางโบราณใบนั้นของเขาจะต้านทาน ค้อนอสูรฟ้าดาราได้แต่เขายังถูกทำลายด้วยพลังเสียง ผู้ที่ยืนอยู่ในระฆังนั้นแก้วหูของเขาจะถูกทำลายหรือเป็นลม เมื่อค้อนอสูรฟ้าดาราโจมตีกระถางกายโยลี่ คลื่นเสียงจะรุนแรงมากกว่าระฆังธรรมดา แม้แต่ราชาเซียนก็ยังยากที่จะต้านทาน อาจจะไม่ก็ได้ องค์หญิงหลัวซารู้จักจางลั่วเฉินดีพอที่เห็นว่าเขาไม่ทำอะไรโง่ๆถึงขนาดตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง จริงเหรอ ดูเหมือนว่าท่านจะมั่นใจในตัวเขามากนะฝ่าบาท จี้หัวยิ้ม ตุ้ม ค้อนอสูรฟ้าดารากระแทกที่ด้านล่างของกระถางไกโยลี่ แสงสีฟ้าและแสงสีทองบนกระถาง ส่องกระจายไปทั่วและเสียงอึกทึกดังไปทั่วภูเขาเซียนทั้ง99ลูก ภูเขาเซียนทั้งหมดสั่นสะเทือน เซียนและขุนนางเผ่าหลัวซาซึ่งอยู่ใกล้กับกระถางถูกฆ่าตาย สำหรับผู้ที่อยู่ระยะปลอดภัยพวกเขาทั้งหมดกระเด็นออกไป อาเลอร์องค์หญิงไปหลี่และหันชิว กระตุ้นพลังของเท่ากระดูกจักรพรรดิฝอเพื่อปัดเป่ารัศมีคลื่นพลัง แม้แต่เซียนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ก็ยังยากที่จะทรงตัวใครจะจินตนาการได้ว่าจางลั่วเฉินมีพลังแค่ไหน ขุนนางเผ่าโลซาส่วนใหญ่ที่อยู่ในค่ายกล99รวมไปหนึ่งพลังปราณปีศาจของพวกเขาหมดลงและนั่งลงบนพื้น มีเพียงขุนนางระดับแรกหยวนอี้เท่านั้นที่ยังมีความแข็งแกร่งอยู่บ้าง หลังจากได้ค้อนอสูรฟ้าดารากลับมาเขาก็เดินไปที่กระถางไคโยลี่และหัวเราะ <laughs> ความตายคือโชคชะตาเดียวของเจ้าหากเจ้ากล้าต่อต้านกับเผ่าหลัวซา <laughs> เขาคิดว่าจางลั่วเฉินถูกฆ่าตายไปแล้ว ขุนนางระดับแรกหยวนอี้เดินไปที่กระถางไคโยลี่และรู้สึกตื่นเต้นอยู่ภายในใจเมื่อเขาเห็นกระถางไคโยลี่ มันถูกฟาดด้วยค้อนอสูรฟ้าดาราแต่ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนบนผิวของมันนี่ต้องเป็นสมบัติล้ำค่าแน่ๆ ทันใดนั้นกระถางไคโยลี่ก็ลอยขึ้นบนท้องฟ้า ขุนนางระดับแรกหยวนอี้รู้สึกประหลาดใจและถอยกลับไปเหมือนสายฟ้า น้ำเต้าลอยออกมาจากกระถางโบราณ ลอยอยู่บนท้องฟ้าพร้อมกับน้ำที่ไหลอยู่บนผิวของมัน มันคือน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำของจางลั่วเฉิน จริงๆแล้วจางลั่วเฉินซ่อนตัวอยู่ในน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำ ในตอนที่เขากระตุ้นพลังของกระถางไคโยลี่ คลื่นเสียงไม่ได้ทำร้ายเขาเลย สุบ จางลั่วเฉินพุ่งออกมาจากน้ำเต้าดวงดาวแห่งสายน้ำและพุ่งเข้าไปหาขุนนางระดับแรกหยวนอี้ เขากำหมัดแน่นและแสดงวิชาหมัดลั่วซุยโดยใช้พละกำลังที่เขาเตรียมมาแล้ว ขุนนางอันดับแรกหยวนอี้ใช้พลังปาปีศาจส่วนใหญ่ของเขาไปกับค้อนอสูรฟ้าดารา ดังนั้นเขาจึงต้องยกค้อนขึ้นมาเพื่อป้องกันกำปั้นของจางลั่วเฉิน ปั้ง หมัดของจางลั่วเฉินเปล่งประกายด้วยแสงสีม่วงปะทะเข้ากับค้อนอสูรฟ้าดาราทำให้เกิดเสียงคลืดคลาด มือของคุณนางหยวนอี้เต็มไปด้วยเลือดทำให้เขาไม่มีแรงที่จะถือค้อนอสูรฟ้าดาราทำให้มันกระเด็นออกไป เหลือเชื่อจริงๆนี่เป็นความคิดสุดท้ายในหัวของคุณนางอันดับแรกหยวนอี้ ในช่วงเวลาต่อมาคุณนางอันดับแรกหยวนอี้ถูกจางลั่วเฉินโจมตี และร่างกายของเขาก็แตกเป็นชิ้นๆจีฮั่วที่ยืนอยู่หน้าวังปีศาจรู้สึกเสียใจอย่างมาก นางคงจะไปต่อสู้กับมนุษย์คนนั้นด้วยตัวนางเองถ้านางไม่ต้องอยู่ควบคุมค่ายกลพันดารา เขาดูมีพลังและทรงอำนาจมาก เขาฆ่าคุณนางเผ่าโลซาด้วยตัวเองมากกว่า 1,000 ตัว รวมถึงคุณนางอันดับแรกและราชาเซียนอีกหลายคน เมื่อเวลาผ่านไปเขาจะกลายเป็นไพ่ตายของโลกสวรรค์อย่างแน่นอน จีฮั่วมองไปยังองค์หญิงหลัวซาและนางเห็นว่าองค์หญิงหลัวซาผู้อดทนอยู่เสมอดูเดือดดาลมาก ไม่ต้องโกรธขนาดนั้นหรอกฝ่าบาท ข้าจะใช้สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่านี้เพื่อฆ่าเขาในตอนนี้ จีฮั่วกล่าว อย่างไรก็ตาม นางรู้เพียงเล็กน้อยว่าเจ้าหญิงหลัวซาไม่ได้โกรธเพราะขุนนางเผ่าหลัวซาที่จางลั่วเฉินสังหาร แต่เป็นเพราะจางลั่วเฉินที่ครอบครองหินศักดิ์สิทธิ์สีม่วงแทนที่จะเป็นเซียนกระบี่จิวโหยว จางลั่วเฉินใช้พลังของหินศักดิ์สิทธิ์สีม่วงเมื่อเขาสังหารขุนนางอันดับแรกหยวนอี้ เป็นเจ้านั่นเองไอ้สารเลว เจ้ามีเพียงแต่ยึดนาฬิกาแดดไปแต่ยังพยายามจะฆ่าข้าด้วยพลังโจมตีทั้งหมด เจ้าหญิงหลัวซาไม่สามารถโกรธมากไปกว่านี้ได้อีกแล้ว หยุดการต่อสู้กับเซียนกระบี่นั่น จับทูตแห่งเทพของโลกกวางหันจางลั่วเฉินมาให้ข้าจำไว้จับเขาทั้งเป็นใครก็ตามที่สามารถจับกุมเขาได้จะได้ครองบัลลังก์เป็นราชาและได้ดาวเคราะห์เป็นอาณาเขตของเขา เจ้าหญิงหลัวซากำลังกัดฟันของนางเมื่อนางออกคำสั่งนั้น ขุนนางกลุ่มแรกที่รอบล้อมเซียนกระบี่จิวโหยวต่างตกตะลึงเมื่อเจ้าหญิงหลัวซาสั่งให้พวกเขาเปลี่ยนเป้าหมาย ผู้หญิงทุกคนสามารถเปลี่ยนใจตลอดเวลางั้นเหรอ อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดมุ่งเข้าไปหาจางลั่วเฉินทันทีโดยไม่คิดอะไร ทั้งความเป็นราชาและดวงดาวอันเป็นดินแดนเป็นสิ่งที่พวกเขาปรารถนา หนึ่งในนั้นยืนหยัดเพื่อสถานะในขณะที่อีกคนหนึ่งยืนหยัดเพื่อทรัพยากรที่ไม่มีสิ้นสุด แม่ทัพหลัวซาที่พยายามฟื้นความแข็งแกร่งในค่ายกล99รวมเป็นหนึ่งล้วนสิ้นหวัง มนุษย์ผู้นี้สังหารขุนนางอันดับแรกหยวนอี้ด้วยการโจมตีเพียง2 ครั้ง หมายความว่าเขาสามารถฆ่าพวกมันทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินไม่สนใจที่จะมองพวกเขาด้วยซ้ำ เขาเริ่มสะสมอาวุธเซียนแทน บางทีเราอาจจะอ่อนแอเกินไปสำหรับเขาที่จะฆ่า ขุนนางหลัวซาเหล่านั้นพยายามปลอบใจตัวเองพวกเขาลุกขึ้นยืนและเตรียมจะหนี ขณะที่พวกเขาหันกลับไปพวกเขาเห็นหญิงสาวที่สวยอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งสวยกว่าสาวงามระดับแนวหน้าจากเผ่าหลัวซา จากนั้นพวกเขาก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆซึ่งดึงดูดพวกเขาเข้าสู่ภาพลวงตา เสียงปีศาจหัวเราะเบาๆและผมของนางก็กลายเป็นเถาวัลย์สีเขียวนับร้อยที่แทงทะลุร่างกายของพวกเขาดูดซับพลังงานและปราณโลหิต จางลั่วเฉินมองไปที่เสียงปีศาจและเขาก็แน่ใจว่าเขาจะไม่เสียกำแพงบันทึกความดีจากนั้นเขาก็หยิบค้อนอสูรฟ้าดาราบนพื้นและพูดว่า มีอักขระทั้งหมด 27,500 ตัวมันเป็นอาวุธเซียน 20,000 อักขระ จางลั่วเฉินไม่ต้องการให้กระบี่โบราณเฉินหยวน หลอมรวมค้อนอสูรฟ้าดาราเนื่องจากของมีค่าเช่นนี้หายากมาก และมันก็เพียงพอที่จะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของพรรครับมันไว้ จางลั่วเฉินขว้างค้อนอสูรฟ้าดาราไปให้มารวานอน มารวานอนเป็นสัตว์ประเภทพละกำลังและค้อนอสูรฟ้าดาราก็เป็นอาวุธเซียนประเภทโจมตีเช่นกัน เป็นการดีที่สุดที่จะมอบค้อนให้กับมารวานอน นอกจากนี้มันยังกินยาศักดิ์สิทธิ์และผ่านการเกิดใหม่ของโลกดังนั้นมันจึงมีศักยภาพที่ดีมาก มารวานอนฟื้นตัวได้เล็กน้อยแล้วมันก็คว้าค้อนอสูรฟ้าดารา มันได้เห็นพลังพิเศษที่มาจากค้อนอสูรฟ้าดาราดังนั้นมันจึงมีความสุขที่สุดที่ได้รับค้อน ขอบคุณมากนายท่าน เซียนคนอื่นๆจากประเทศศูนย์กลางเซี่ยงหมิงต่างดูอิจฉาเนื่องจากพลังการต่อสู้ของมารวานอนนั้นเพิ่มขึ้นหลังจากได้รับอาวุธเซียน 20,000 อัคระ จางลั่วเฉินยิ้มและกล่าวว่า ขุนนางเผ่าโลซาเหล่านั้นได้ทิ้งอาวุธเซียนไว้มากมาย ถ้าพวกเจ้าต้องการก็มาเลือกได้เลย ทุกคนเบิกบานและรีบวิ่งไปที่กองอาวุธเซียน จางลั่วเฉินหยุดยิ้มและมองไประยะไกลเขาเห็นหญิงหลัวซาวิ่งหนีและนางเป็นขุนนางอันดับแรกที่ใช้กระจกลวงตา นางมาถึงที่ด้านล่างของภูเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของวังปีศาจแล้ว ภูเขาเซียนถูกปกคลุมไปด้วยปราณปีศาจอย่างสมบูรณ์แล้วทำให้เกิดขึ้นพลังอันยิ่งใหญ่เห็นได้ชัดว่ากลุ่มใหญ่ของเผ่าหลัวซารวมตัวกันอยู่ที่นี่ พวกเขาปกป้องเจ้าหญิงหลัวซาและรักษาค่ายกลพันดาราในเวลาเดียวกัน เซียนจำนวนมากถูกสังหารหากข้าไม่ทำลายค่ายกลพันดาราในวันนี้ แม้แต่ราชาเซียนขั้นที่สองก็ยังไม่สามารถล่วงล้ำเข้าไปในวังอสูรและสังหารปรมาจารย์นักสร้างค่ายกลที่สร้างค่ายกลพันดาราได้ จางลั่วเฉินส่ายหัว เซียนหลายคนจากโลกสวรรค์รู้สึกตื่นเต้นกับการต่อสู้ เหล่าทวยเทพที่อยู่ในอันดับคุณความดีขั้นเซียนต่างประหลาดใจกับภาพที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขาส่งมาจากสาโถเจ็ดโลก วันนี้ทุกคนจำชื่อเดียวกันได้ จางลั่วเฉิน แน่นอนว่าพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่บางคนที่ไม่เคยแพ้การต่อสู้พูดอย่างใจเย็นว่า เขาฆ่าคนที่เพิ่งกลายเป็นราชาเซียนเท่านั้น เซียนหลายคนในอันดับคุณความดีขั้นเซียน สามารถทำเช่นนั้นได้ การเอาชนะเจ้าหญิงหลัวซาเท่านั้นที่จะสามารถพิสูจน์พลังของเขาได้ เทพจากอารยธรรมโบราณกล่าวว่า มีทักษะมากมายที่สามารถยับยั้งพลังมิติของเขาได้สำหรับวิชากระบี่กาลเวลาของเขา มันยังธรรมดาเกินไป สำหรับเพลิงที่ชำระล้าง มันไม่ใช่วิชาศักดิ์สิทธิ์สำหรับเทพ แม้ว่าเขาจะฝึกฝนสองวิถีโบราณ แต่เขาก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพัน เซียนจากโลกกวางหันล้วนขัดแย้งกัน พวกเขามีความสุขที่เห็นว่าทูตแห่งเทพของพวกเขาทรงพลังเพียงใด แต่พวกเขาก็กังวลเกี่ยวกับจำนวนกองทัพเผ่าหลัวซานสนามรบด้วย ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่แต่ละคนจะเปลี่ยนแปลงได้ และนอกจากนี้หากเขาสูญเสียกำแพงบันทึกคุณความดี มันจะเป็นความหายนะต่อโลกกวางหัน เทพจันทรามองไปที่ภาพสะท้อนของการต่อสู้ ซึ่งนั่งอยู่ในพระราชวังเทพโลกกวางหัน ตัวเห็นขุนนางเผ่าหลัวซากลุ่มใหญ่วิ่งเข้ามาหาจางลั่วเฉิน ข้าจะปลดผนึกร่างกายของเจ้าเดี๋ยวนี้ จางลั่วเฉิน เตรียมตัวสังหารได้เลย และเจ้าจะเป็นราชาผู้อยู่ยงคงกระพันในหมู่เซียนหลังจากกลับไปยังโลกสวรรค์ จากนั้นเทพจันทราก็ยกพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ผนึกโลกฟ้าดินเอาไว้ออก ผนึกถูกยกขึ้นแล้ว จางลั่วเฉินสัมผัสได้ถึงพลังจากโลกฟ้าดิน และต้นพฤกษาเทียมฟ้า เขายิ้มและเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าราวกับว่าเขากำลังมองเทพจันทรา และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ